มา
สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำตังครับ มาจากช่อง Super Tang ครับ วันนี้ผมมาจะมาทำทำ
อาหาร
อาหารให้น้องครับ
มื้อแรก อาหารมื้อแรกให้กับอินเนอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ มีอะไรบ้างข้างใน แครอทกับ
กับฟักทองครับ
โอเค นี่ครับ ปั่นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
นี่ครับอาหารอินเนอร์ครับ
นี่ครับ อาหารมื้อแรกของอินเนอร์ครับ นี
อินเนอร์พร้อมยังอินเน่อร์พร้อมยังครับ
นี่ครับอินเนอร์กำลังมองอยู่จะดู
อันนี้เก้าอี้ใหม่เลยนะนี่เก้าอี้ใหม่ป้าใหญ่กับป้าเล็กให้มาอันันี้เปิดใช้เลย
นี่ คร บ โอเค เราจะมาดูกันว่าอินเนอร์จะกินได้เยอะขนาดไหนนะครับ
ยังไม่บายครับ
ฝีมือ ยังครับนะครับ ก่อนที่จะอินเนอร์จะกินนะครับ ให้นับตังมาอธิบายหน่อยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
มีฟักทองครับ
แล้วอะไรอีก
แครอทกับนมแม่ครับ
อ๋อ มาผสมกันนะครับ
เพราะว่าจะให้
นี่นะครับ
อินเนอร์นึกว่าเป็นนมแม่ครับ
<laughs> โอเค หลอก
หลอกอินเนอร์ว่าเป็นนมแม่
หลอกโอเคโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนโอเคโอ
กำลัง
อ่ะอินเนอร์
เคโอเคพร้อมนะครับ
นั่น
อ่ะ
กินเล
คำแรก
อินเนอร์
ย อร่อยไหม
นะครับอินเนอร์เป็นยังไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์อินเนอร์หน่อย เด็ดไหมครับ เด็ดไหมครับ <laughs> เอ๊ะ มัน <laughs> มันยิบยิบ เอ๊ะ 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 กินนิ้วตัวเองดีกว่า
นิ้วอะไรวะ
<laughs> เอาแล้วเราดูนะครับ คำที่สองนะครับ
ไงเนี่ยกิน
ตังไม่ต้องบังคับขนาดนั้น <laughs> อ๋อ เออใจจับมือไว้ อ่ะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ รสชาติมันเป็นยังไง เป็นยังไง
มันแบบ มันงงอ่ะแม่บอกงง
<laughs> เออ อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมแม่
อร่อยไหมครับ อือหือ
โอ้โหอร่อยถึงขนาดพ่นออกมาเลย
โอ้โหพ่นออกมาเลย
แม่บอกอร่อยจัด
นี่ครับ นี่นะครับ แครอท
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฟักทอง แล้วก็นมแม่นะครับ มื้อแรกของพี่อิน เอะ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 อือหือ
เป็นไงบ้างแม่ใช้ได้ไหม
อืมอ้าว แล้วพี่ตังอะไรแล้วพี่ตังพี่ตังไปไปเนียนตังโมอะไรเนี่ย งง นี่ครับอ้าวกินในนี้ดีกว่า เออ เออ อืม
อาปากนะอาปาก
เอาเอาเริ่มไม่เอาแล้วครับ กินได้กี่คำครับ คำที่
คำเดียวครับ
คำที่สี่แล้วครับ เอ้ยคำที่สามคำที่สี่ครับเอาแล้วครับเริ่มกินยางแล้วครับเรียนยางแล้วครับเอาแล้วครับเกิดความวุ่นวายขึ้นขึ้นครับ นี่ครับ อืม
ไม่ได้กลืนไม่เป็นว่ะนะ เขายังแบบอารมณ์
ค่อยๆ พี่วิวต้องทิ้งห่างเลยเปล่า อ้าวแล้วครับ บางจอเลยครับ พี่ดัง นี่แตงโมอะไรเนี่ยคุณเนี่ย <laughs> มาแตงโมอะไรเนี่ย
อร่อยดีนะครับแตงโมนี้
อร่อยไหมครับ <laughs>
แม่ครับมันไม่ใช่
อือหือ อื้อหือ เด็ดมากครับ แม่ เด็ดสุดๆ
อืม
อะไรก็ไม่รู้ครับ เข้าปากแม่งหมดนะครับตอนเนี้ย
โอ๊ยเอาออกมาแล้วมาแล้วครับมา ใจเย็นหน่อยครับ
อื้อหือ
อันนี้เพิ่งไปปล่อยเขาปล่อยเขาอย่าเพิ่งไปไอ้นี่เขาเขากำลังแบบงงกับการกินของเขาอยู่ อ่ะมามามา แต่มือคุณนะครับ โอ้โห
ไม่เอาแล้วมั้ง
โอเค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  อ๋ออ๋อมันไม่ได้อย่างใจ
อื้อหืออารมณ์เสียสุดๆนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังอารมณ์เสีย <laughs> นิ้วดีกว่า นิ้วอร่อยกว่า
น่า
นิ้วมันเจ็บอ่ะ พี่เคย เคยกินนิ้วนะครับมันเจ็บมาก
เออ ได้บอกเออ อ่ะอันนี้ครับอันนี้อ่ะ น่า
เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับว่าจะกินได้ไปถึงไหนครับ
มาอย่างเงี้ยคือเขามันเป็นสิ่งแปลกปลอมมันทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
มันกลัวติดคอเออ
การการที่เขาอะไรนะ การที่เขาคายออกมาใช่ไหม
อืมเขาก็กลัวติดคออ่ะ ไปได้ไหม
อืม ก็ยังแบบปรับ ปรับครั้งแรกเนาะว่า
อืมแล้วอยากกินเองแม่รู้เลยเนี่ยอยากจะจับช้อนอันนี้ใช่ไหม อ่า
ทำไมต้องเอาลิ้นออกมา
เกินไปนะหกเดือนน่ะ ฮะ
อาละวาดสดๆแล้วครับ อืม
ไม่ได้ดั่งใจ
อ๋อจะจับช้อน
อ่ะกินน้ำหน่อย
จะจับช้อน
อ่ะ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 
อ่า ให้กินน้ำ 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 มันไม่เหมือนนมแม่ ดูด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 อย่างเดียวก็จบแล้ว อันนี้มันยังไง
อ่ะอ่ะให้ถือเองให้ถือเอง
อ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
เอ้ยอุ้ย
เนอะ
อืม
โอเค
อ๋อ อ่าโอเค
อ่ะอ่ะให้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 
โอเค
ให้ให้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะถือ
อารมณ์เสียแล้ว รู้สึก เราอาจจะต้องตัดคลิป กันแค่นี้ <laughs> เพราะว่าอาจจะเกิดความวุ่นวาย หลายๆสิ่ง
อย่าอย่าลืมกดไลค์
พี่ตัง
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกับเสียง เสียงร้องไห้ของอินเนอร์